สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกานต์วิภา ศิริเวชฎารักษ์ ชั้นม สามทับแปด เลขที่สามสิบหกค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสาธิตวิธีการชงกาแฟง่ายๆรับประทานเองที่บ้านนะคะ วัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ ก็มีให้เห็นแล้วนะคะ อย่างแรกก็จะต้องมีผงกาแฟหรือไม่ก็จะเป็นผงกาแฟสำเร็จรูปที่ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้านะคะ ในส่วนที่เราใช้นะคะจะเป็นผงกาแฟมอคคูน่าค่ะ และอาจจะมีน้ำตาลนะคะ หรือนมข้นหวานก็ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบรับประทานหวานนะคะ และอุปกรณ์สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะต้องมี แก้วสำหรับใส่ กาแฟนะคะ แล้วก็ช้อนสำหรับคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกาแฟกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำของเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็นำผงกาแฟที่เราเตรียมไว้นะคะ ตักใส่แก้วกาแฟค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ หลังจากที่เรานำผงกาแฟเนี่ยใส่แก้วเสร็จแล้ว เราก็ไปกดน้ำร้อนค่ะ แล้วทำการคนให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้นำน้ำร้อนนะคะ มาเทใส่กาแฟของเราแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็คือทำการคนให้ผงกาแฟเนี่ยละลายค่ะ อืมตอนนี้นะคะกลิ่นของกาแฟก็คือหอมฟุ้งกระจายมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบรับประทานหวานก็อาจจะเติมน้ำตาลหรือนมข้นหวานลงไปนะคะ ทางเรานะคะก็จะทำการเติมนมข้นหวานลงไปค่ะ สามารถใส่ได้ตามปริมาณที่ชอบนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการคนให้น้ำตาลหรือนมข้นหวานที่เราใส่ลงไปนะคะ ให้เข้ากับกาแฟค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการคนน้ำตาลหรือนมข้นหวานนะคะ เข้ากับกาแฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากาแฟที่เราทำมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อร่อยหรือเปล่านี่นะคะก็คือคุณแม่ของหนูเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ช่วยชิมหน่อยว่าอร่อยไหม
โอ้กลิ่นหอมดีลูก สีสัน ลองชิมก่อนนะ ถ้าสำหรับแม่นะ แม่ว่ามันขมไปหน่อย แม่ขอเติมนมข้นหวานละกัน แต่ดีแล้วล่ะ เพราะว่าแม่ไม่ไม่กินคอฟฟี่เมทอยู่แล้ว ถ้าไงก็ขอเติมเติมนมข้นหวาน อีกสักหน่อย เห็นไหมลูก สีมันก็จะอ่อนกว่าเมื่อกี้หน่อย แต่ถ้าเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยคุณพ่อน่าจะชอบนะลูก รสออกจะขมหน่อย อืม รสนี้แหละ แม่ชอบกินรสแบบนี้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณที่คุณแม่นะคะ มาเป็นผู้รับประทานให้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะว่าเพียงอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะวัตถุดิบต่างๆที่เรามีอยู่แล้ว เพียงเท่านี้นะคะเราก็สามารถทำกาแฟรับทานเองได้ที่บ้านนะคะ ทั้งอร่อยด้วย และเหมาะสมกับสถานการณ์ช่วงโควิดค่ะ